เอาละครับ อย่างที่ขยายขวดกันไปในระดับหนึ่งนะครับ
ค่ะ
สังคมก็มีคำถามเยอะ
อืม
เรื่องบางขั้วอำนาจบางขั้วการเมืองเขาแท็กทีมกันเขาเล่นเกมทำให้องค์ประชุมรัฐสภามันล่ม เพื่อให้การพิจารณาร่างกฎหมายเลือกตั้งฉบับ 500 มันพิจารณาไม่ทัน 180 วันไม่ทัน 15 สิงหาคม
ให้มันตกไปไง
จริงๆนะเดิมเนี่ยเขากำหนดวันเลือกวันประชุมรัฐสภา
ประชุมรัฐสภาประชุมร่วมอ่ะ
ไว้แค่4 วัน
4 วัน2สัปดาห์ไง
ก็คือ 2 3 และ 90 ปรากฏว่า
2 3 9 10
2 และ 3 สิงหา เขาก็เล่นเกมเผาเวลามันทิ้งจนกระทั่ง
ใช่
พิจารณาร่างกฎหมายเลือกตั้งกันไม่ทัน
ใช่ค่ะ
ทุกคนก็หวังว่า
พอวิปมาคุยกันอีกทีหนึ่งก็เหลือวันที่ 10
มันจะเหลืออีก2วันคือ 9 และ 10 สิงหา
น่าจะทันน่ะ
ปรากฏว่าอยู่ๆวิป3ฝ่าย ลงมติ ตัดวันที่ 9 ทิ้งเหลือวันเดียว
วันที่10
อ้าววันเดียวก็วันเดียว
ก็น่าจะทันน่ะ
ถ้าไม่เอิงเอยถ้าไม่เล่นเกมกันจนเกินไปก็น่าจะพิจารณาทันนะ
ใช่หลายคนก็บอกเช่นนั้นน่ะมันไม่ได้มีไส้ในอะไรเยอะ
ปรากฏว่าการประชุมรัฐสภา 10 สิงหา
อืม
เล่นเกมกันจนล่มอีกละ
ใช่ค่ะ
ร่างกฎหมายเลือกตั้งฉบับ 500 ก็ค้างเติ่ง
ค้างเติ่งเลยระหว่างที่จะโหวตนั่นแหละมาตรา 24/1
แล้วก็ตาม กำหนดการเดิมนั้น จาก 10 ไล่เรื่อยไป จนกระทั่งถึงวันที่ 15 สิงหามันไม่มีวันประชุมรัฐสภาก็คือร่วม2สภาเหลือแล้ว
คิวมันเต็มแล้ว
ถูกไหมแล้วทำไง
ถูกค่ะ11ก็ประชุมสภาผู้แทนสส
กระแสสังคมก็ผมเชื่อว่ากระแสสังคมกดดันตั้งคำถามแล้วก็แรงขึ้นเรื่อยๆเขา
แล้ววิจารณ์รัฐสภาไทยด้วยไง
คือสังคมเขาไม่เข้าใจกฎเกณฑ์ของใครหรอก
ใช่เขาวิจารณ์
และเขาไม่สนใจด้วยว่าผลประโยชน์ในสนามเลือกตั้งของใครเป็นอย่างไรอยู่ตรงไหน
ใช่ค่ะ
ในที่สุดนะ เมื่อกระแสมันมาถึงจุดหนึ่งท่านประธานชวน
ค่ะ
อันนี้ก็ต้องให้เครดิต
ให้เครดิตท่านประธานชวนหลีกภัยเลยนะคะ
คุณชวนหลีกภัยนะ ตรงนี้ใครจะวิจารณ์อย่างไรผมเองก็เคยวิจารณ์บทบาทของคุณชวนแต่ช็อตนี้ผมให้เครดิตนะ
คุณชวนได้ทำหน้าที่นะท่านประธานชวนได้ทำหน้าที่นะคะ
คุณชวน ในฐานะที่เป็นประธานสภาและประธานรัฐสภาโดยตำแหน่งด้วย
ค่ะ รัฐสภาด้วย
ก็เกิดความรู้สึกรู้สาเกิดอาการ อาย ตัดสินใจเรียกประชุมตอนเที่ยงๆของเมื่อวาน
วิป ใช่ค่ะวิป3ฝ่าย
เรียกประชุมวิป3ฝ่ายฝ่ายไหนบ้างครับ
ใช่ค่ะ วิปครม.วิปรัฐบาลแล้วก็วิปวุฒิค่ะ
โอเค ประเด็นขอ
ไปวิปค้าน
งท่านชวนนะก็คือต้องการที่จะให้มีวันประชุมรัฐสภาพิเศษเพิ่มขึ้นมาอีก1วัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพื่อพิจารณาไอ้เจ้าร่างกฎหมายเลือกตั้งนี่แหละ
ใช่ค่ะ
หมุนไปหมุนมาวันที่12วันนี้มันก็ไม่ได้
ใช่แล้วเสาร์อาทิตย์มีคนพูดถึงเสาร์อาทิตย์
13 14เสาร์อาทิตย์มันก็ไม่เหมาะ
ถ้ามาชวนพิจารณาแล้วบางคนยังติดอยู่ในพื้นที่
มันเหลืออยู่วันเดียวก็คือวันจันทร์ที่ 15ดังนั้น
ใช่แล้ว
มติวิป3ฝ่ายตามข้อเสนอของคุณชวนจึงตัดสินใจเปิดการประชุมรัฐสภาเป็นกรณีพิเศษอีกหนึ่งวันก็คือวันจันทร์ที่15
9 โมงเช้าเลย นัดกันแต่9 โมงเช้า
มันมี2ประเด็นนะเดี๋ยวเราจะต่อสายไปที่ประธานวิปฝ่ายค้านนะคุณสุทินคลังแสง
ค่ะ ใช่ค่ะคุณสุทินคลังแสงค่ะ
จากพรรคเพื่อไทยนะ
ค่ะ
มันมี2ประเด็นประเด็นที่1ก็คืออยากรู้เบื้องหลังการประชุมวิป3ฝ่ายในที่สุดลงมติกันอย่างนั้น ได้ แลกเปลี่ยนมุมมองกันอะไรอย่างไรประเด็นที่2ก็คือตกลง
180 วัน
180วันเนี่ยมันนับถึงวันไหนกันแน่
ใช่ค่ะเพราะก่อนหน้านี้คุณสมชายแสวงการบอกว่า180 วันจะครบตอนเที่ยงคืนของวันที่14ใช่ไหมคะสิงหาคมแล้ววันที่15ประชุมจะมีผลอะไรอย่างไรหรือไม่เดี๋ยวเราต้องถามทางคุณสุทินคลังแสงเหมือนกันเพราะว่าน่าจะต้องคุยกันเรื่องนี้ด้วยค่ะ
ครับ โอเคต่อสายไปที่คุณสุทินคลังแสง
คุณสุทินคลังแสงนะคะประธานวิปรัฐบาลนะคะสวัสดีค่ะ
สักครู่เดียวสวัสดีครับคุณสุทินฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณนายคุณอมรรัตน์ครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
ครับคุณสุทินเมื่อวานประชุมวิป3ฝ่ายตอนสักเที่ยงเศษๆนะครับ ท่านประธานชวนนัดหมายกันแบบด่วนจีเลย เล่าบรรยากาศการแลกเปลี่ยนการพูดคุยกันในที่ประชุมวิป3ฝ่ายสักนิดสิครับ
อ๋อครับท่านประธานชวนท่านก็แจ้งแล้วก็พูดถึง มูลเหตุที่ท่านต้องนัดเพิ่มเติมในวันจันทร์นะฮะ
ค่ะ
ครับ
ท่านก็บอกกับทุกคนว่า เราก็อยากทำหน้าที่ให้มันสมบูรณ์ให้มันเมื่อกำหนดไว้180วันก็อยากให้มัน180วันเต็ม
ครับ
อ๋อค่ะ
ก็ทำจนนาทีสุดท้าย
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ตีความกันว่านาทีสุดท้ายคือวันที่15
อ๋อตีความ
อืม
เพราะฉะนั้นท่านก็เลยขอความร่วมมือว่าให้วิปแจ้งกับทุกคนว่า
แล้วนะ
เราต้องทำงานมันจนถึงที่สุด
ค่ะ
อืม
นะก็คือวันที่15ครับ
โอเคแต่เดิมนั้น ตัวแทนวิปวุฒิสภาคุณสมชัยแสวงการเคยบอกว่า180วันมันจะนับถึงเที่ยงคืนของวันที่14ไม่ใช่เหรอฮะตกลง ในประเด็นของข้อกฎหมายนี่ดูกันอย่างไรครับ
ได้ดูไหมคะ
อาจจะเห็นต่างกันแต่ว่าเรื่องนี้ทางเจ้าหน้าที่สภา ซึ่งเขารับผิดชอบเรื่องนี้โดยตรงนี่เขาก็ได้คิด
ค่ะ
ละเอียดนะฮะแล้วเขาก็เรียนเสนอท่านประธานชวนมาละ
ค่ะ
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็เชื่อว่าวันที่15คือวันสุดท้าย
ครับ
ค่ะ
ครับ
หมายถึงว่า15วันสุดท้ายเนี่ยต้องคุยต้องเคลียร์ต้องลงมติอะไรให้จบก่อนเที่ยงคืนวันที่15ด้วยไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอเค ตรงนี้เป็นความเห็นในเชิงของการตีความกฎหมายเรื่อง180วันจากฝ่ายกฎหมายของสภาเองใช่ไหมฮะ
ครับก็ทางฝ่ายคือท่านประธานเนี่ยท่านคงทำอะไรท่านก็คงต้องให้ฝ่ายกฎหมายสภาฝ่ายเจ้าหน้าที่สภาได้กลั่นกรองอย่างดีที่สุดแล้วครับ
ครับ ครับ ครับครับสวสมชายตัวแทนจากทางฝั่งวิป วุฒิเนี่ยนะครับเขามีข้อโต้แย้งเรื่องกฎหมายอะไรอย่างไรหรือไม่ครับเพราะว่าตัวเขาเองเขายืนยันว่ามันต้องเที่ยงคืน14
พอดีท่านสมชายไม่ได้เข้าประชุมด้วย
อ่ะเหรอฮะ
เมื่อวานนี้มีประธานวิปของทางฝ่ายสวนี่เป็นท่านมหันนบ
อืม อืม
ครับท่านมหันนบเดชพิทักษ์
อ๋อสวมหันนพเข้าประชุมแทน
ทางรัฐบาลก็คุณ
ค่ะ
วิโรจน์แล้วก็ผมฝ่ายค้านมี3คนครับ
อ๋อ3 คนนั่งคุยกันแค่3คนเหรอฮะ
อืม
ก็4กับท่านชวนแล้วก็มีเจ้าหน้าที่
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อฮะ
แต่
สภากับฝ่าย
ฮะฮะ
ก็ถือว่า
กฎหมายฝ่ายวาระการประชุม
ครับครับ ครับครับ
ครบครับ
ครับ
ตัวแทนสามฝ่ายแล้วไง
คุยกันยาวไหมฮะคุยกันยาวไหมฮะ
ก็ไม่ยาวครับไม่ยาวเพราะว่า มันไม่มีรายละเอียดอะไรเพราะท่านก็แจ้งถึง มูลเหตุแล้วก็เหตุผลที่ท่านต้องนัดประชุมร่วม แล้วก็จะมีนิดหน่อยก็คือว่า ในที่ประชุมก็ได้พูดคุยกันขึ้นว่าทางสวเองเนี่ยก็ได้นัดประชุมในวันเดียวกัน
ครับ
คือ 9:30 น.
อืม
ค่ะ
อืม
นี้ท่านชวนท่านนัด 9 โมงตรง
อืม
ก็เลยคิดว่าเกรงว่ามันจะไปซ้ำซ้อนกันเพราะว่ามันองค์ประชุมเดียวกัน
อืม อืม
ทางตัวแทนวิปวุฒิสภาก็เลยรับไปว่า จะขอเลื่อนคือพูดง่ายว่ายกเลิกการประชุมวุฒิสภาในวันดังกล่าว
อ๋อครับครับ
อืมเปลี่ยนวันใช่ไหมคะ
ก็จะให้เป็นประชุมร่วมอย่างเดียว
อ๋อครับครับ
ค่ะอ๋อยกเลิกไปแทนเลื่อนใช่ไหมคะเลื่อนประชุม
ยอมยกเลิกการประชุมวุฒิสภาวันนั้น
อืม
ครับอันนี้คือ ในที่ประชุมวิปนะฮะแต่ว่าพอกลับไปถึงวุฒิสภาแล้วเนี่ย ปฏิบัติอย่างไรเรายังไม่ทราบครับ
อ่ะเหรอฮะ
เห็นว่าเลื่อนเป็น17หรือเปล่าคะประชุมวุฒิเนี่ยเขายอมเลื่อนเป็นวันที่17เพื่อให้15ได้ประชุมร่วม2สภาแทน
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะเท่าที่คุณมหานพรับไปจากที่ประชุมการหารือครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
อ๋อครับครับครับรู้สึกมีข่าว
อืม
confirm ว่า
ใช่ว่าเป็น17วุฒิ
วุฒิเขายอมเลื่อนให้เป็นวันที่17เนี่ยนะครับ
ใช่เพื่อที่ให้วัน15ได้ประชุมร่วม2สภาแบบอย่างเต็มที่เลยมีเวลาเต็มที่อืม
อืม อืมหือ ถามก็ต้องตรงนะครับท่านประธานชวนท่านโน้มน้าวในที่ประชุมวิป3ฝ่ายอย่างไรครับ
อ๋อท่านก็ขอความร่วมมือ เป็นปกติครับว่าเราอยากให้ทุกคนมาทำงาน <coughs> อย่างเต็มกำลัง สุดความสามารถแล้วก็ขอความร่วมมือให้เราทำจนถึงนาทีสุดท้ายแล้วก็ขอความร่วมมือให้มาร่วมประชุมกันทุกคน
ครับครับ
ท่านก็ ไปตามนี้นะครับ
ครับครับ ทีนี้มันแยกเป็น2ประเด็น ประเด็นเข้าชื่อเพื่อ ร่วมประชุมอ่ะมันก็ประเด็นหนึ่งแต่ไอตอนโหวต ไอตอนที่จะลงมติมันต้องแสดงตนเพื่อให้ครบองค์นะครับ
ครบองค์ด้วยใช่ไหมคะ
มันก็อีกประเด็นหนึ่งมันก็อีกช็อตหนึ่ง
ครับ ใช่ครับ
ที่รับปากกันในที่ประชุม ทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลแล้วก็สวเนี่ยรับปาก ทั้งสองช็อตหรือรับปากเฉพาะเข้าชื่อให้สามารถเปิดประชุมได้แต่ตอนโหวตไม่รับปาก
อ๋อ ก็ไม่ได้ลงไปถึงการปฏิบัติเพียงแต่ว่า
อ๋อไม่ได้ลง
ท่านชวนท่านก็ขอความร่วมมือ ว่าขอให้การประชุมได้ดำเนินไป
อืม
เรียบร้อยทำได้เราก็อยากจะทำให้มัน
อืม อืมอืม
บรรลุวัตถุประสงค์มันจะจบยังไงก็ช่าง
อืม
อืม
มันจะจบโดยรับไม่รับอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าอยากให้ทุกคนมาแล้วก็
อืม
ร่วมประชุมจนถึงนาทีสุดท้าย
อืม อืมร่วมประชุมจนถึงนาทีสุดท้าย
นะส่วนลงชื่อแสดงตัว ไม่ได้บอกไม่ได้คุยกันครับ
โอ้ครับ
อ๋อแต่ถือว่าจะทำหน้าที่อย่างเต็มที่แล้วกันนะคะในการพิจารณากฎหมายฉบับนี้อืม
โอเค ทีนี้อ่ะผมแยกเป็นฝ่ายฝ่ายค้าน
ครับ
กลับไปคุยกันเอง มีบทสรุปอย่างไรครับตามนั้นหรือไม่
เราก็เมื่อวานนี้จากเมื่อวานก็ยังไม่ได้คุยกันแต่ว่า <coughs> ทุกคนมีแนวปฏิบัติมาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว ก็คิดว่าคงไม่ต้องคุยกันอีกก็ทุกคนก็ทำไปตามจุดยืนของพรรคของแต่ละพรรค แล้วก็รับเอาเพียงว่าการขอความร่วมมือจากท่านประธานชวนแจ้งไปยังทุกคน
ครับ
นะผ่านระบบการสื่อสารกลุ่มไลน์ว่าท่านประธานชวนขอความร่วมมือตามนี้
โอเค
อืม
ครับครับ
โอเค เมื่อสักครู่คุณสุทินบอกว่า ไม่ต้องสื่อสารกับฝ่ายค้านด้วยกันเองอีกแล้ว ยึดถือข้อตกลงเดิมที่คุยกันในกลุ่มฝ่ายค้านก่อนหน้านี้
ครับ
ข้อตกลงที่คุยกันแต่เดิมก่อนหน้านี้ของฝ่ายค้านก็คือ
ครับ
ใคร จะลงชื่อเข้าร่วมประชุมเพื่อให้สามารถไปประชุมได้ก็ว่ากันไปตามอัธยาศัย
ครับ
อืม
แต่ไอตอนที่จะนับองค์ประชุมเพื่อโหวต
ครับ
ก็ ตามนัดหมายนะ ตามนัดหมายนะเดินออกนะอะไรประมาณนั้นถูกต้องไหมฮะยังยืนยันตามนี้ใช่ไหมฮะ
ครับครับ ครับ ก็ยังก็เป็นดุลพินิจของแต่ละพรรค
แล้วถ้าจะ
ของเพื่อไทยล่ะคะ
นัดประชุมทำไมอ่ะคุณสุทินมันก็เป็นแค่การแสดงอ่ะเดี๋ยวมันก็ล่มอีกอ่ะฟังไปฟังมา
อืม
อันนี้หมายถึงการประชุม
วันที่ 15
ในวันที่ 15
อ๋อ
วันที่15นี้ค่ะที่จะประชุมกัน
เดี๋ยวมันก็จบแบบเดิมอีกถ้าฟังดูอย่างนี้เดี๋ยวมันก็จบแบบเดิมอีก
ไม่แน่ยังไงคะไม่แน่ยังไงคะจะเปลี่ยนเกมยังไงคะอืมอืม
ไม่แน่คือ วันเวลาที่ผ่านมา 2-3 วันเนี่ย ก็ไม่แน่ว่าสสหรือพรรคการเมืองแต่ละพรรคก็อาจจะวิเคราะห์สถานการณ์ดูบริบท หรือฟังเสียงประชาชน ทุกคนก็อาจจะเปลี่ยนแปลงได้อันนี้ก็สุดแท้แต่แต่ละพรรค
อืม ค่ะ
อ๋อ
อืม
ก็อาจจะ
อ๋อ
ไม่ได้หมายความว่าต้องทำเหมือนคราวก่อนเสมอไป
ค่ะ
อ๋อ
ดุลพินิจก็คือฟังเสียงประชาชนแล้ว3 วันที่แล้วอาจจะ วางตัวอีกแบบหนึ่ง
อือหือ
วันจันทร์อาจจะวางตัวแบบหนึ่งหมายความว่าอย่างนั้นครับ
อือหือ อือหือ
อืม
คราวนี้ไม่ถามคนอื่นถามพรรคของคุณสุทินเลยแล้วกันเพื่อไทยว่าไง จะเปลี่ยนเกมเล่นไหมหรือว่ายังยืนยันจะเล่นเกมเดิม
เออ เออเกมเดิมไหม
เราก็คง ลงไปเปลี่ยนไม่ได้หรอกครับเพราะว่าเรายืนยันอย่างนี้มาตลอด ถ้าเราไปเปลี่ยนมันก็คงจะอธิบายสังคมยาก
อืม ค่ะ
อืม
นะครับเพราะว่าก็มีคนเห็นด้วยกับเราอยู่เยอะ
ค่ะ
อืม
ก็เรียนว่ามันเป็นความจำเป็นที่เราจะต้องยืนตามนี้
ค่ะ
ไม่ใช่เป็นความภูมิอกภูมิใจที่เราจะทำหรอก
ค่ะ
มันเป็นความจำเป็นที่เราต้องใช้วิธีแบบนี้ครับ
อืม
ค่ะหมายถึงเพื่อไทยก็ยังยืนยันว่ายังไงเห็นด้วยในหลักการหาร100และใช้วิธีให้แบบสภาล่ม เหมือนเดิมหรือเปล่าคะ
ในชั้นนี้ก็คือ
อืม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 
ก็ไม่ใช่อย่างนั้นแต่ว่าเราจะยืนยันแสดงท่าทีของเราว่า เราไม่ร่วม
เราไม่ร่วม
สังฆกรรมกับการออกกฎหมายอย่างนี้
ไม่
โอ
ส่วนล่มไม่
ร่วมกับหาร
เค
ล่มนี่
500อืม
ส่วนล่มไม่ล่มนี่เรากำหนดไม่ได้คนเดียวหรอกมันอยู่ที่พรรคอื่นด้วยครับ
โอเคเข้าใจเข้าใจเอาเฉพาะเพื่อไทยเฉพาะเพื่อไทยก็จะเล่นเกมเดิมสรุปจะเล่นเกมเดิมนะโอเค
อ่าใช่
ครับครับจำเป็นครับ
จุดยืนไม่เปลี่ยนดังนั้นเล่นเกมเดิมโอเคเข้าใจดังนั้นวันที่15จินตนาการได้เลยเขียนข่าวข้ามช็อตได้เลยว่า
ครับ
เพื่อไทย จะแสดงออกอย่างไรในวันนั้น ประธานวิปฝ่ายรัฐบาลคุณนิโรธมาจากพลังประชารัฐเขาว่าอย่างไรครับพรรคนั้น
ตอนที่คุยกันอืม
อ๋อตอนที่คุยกันก็ไม่ได้ถามกันเรื่องว่าจะเอายังไง
ฮะ
อืม
ก็เป็นเพียงว่าก็เอาก็ให้ความร่วมมือท่านประธานเราก็บอก สมาชิกเราทุกคนเชิญชวนทุกคน
ฮะ
อืม
มาร่วมประชุม
เออ
นะครับส่วนทางรัฐบาลเขาจะเอายังไงอันนี้เราก็คาดหมายยากเหมือนกัน
อ๋อฮะฮะ ไม่ได้มีการคุยกันต่อใช่ไหมฮะระหว่างคุณนิโรธกับคุณสุทินเนี่ยนะฮะ
อ๋อไม่ครับ ไม่ครับไม่ครับก็ทางโน้นก็เป็นอิสระเหมือนกัน
อืม
อ๋อฮะ
ค่ะ
ก็ให้ทางโน้นแล้วแต่ท่านจะคิดท่านจะแสดงออกอย่างไรครับ
ฮะ ฮะ
อืม
บางครั้งเนี่ยนักการเมืองเนี่ยเขาสบตาเขาก็รู้ใจเขาก็รู้ทางเขาก็รู้เกมกันเนี่ยนะครับ
อืม
สบตาคุณนิโรธพลังประชารัฐเนี่ยนะครับเขายังจะเล่นเกมเดิมไหมครับโอเค
เออ
มาแสดงตนเข้าชื่อให้ครบองค์เปิดประชุมได้แต่
อืมแต่โหวตไม่โหวต
ถึงจังหวะที่ได้ทีเสียมันกำลังจะเสียวๆกันเนี่ยก็เล่นเกมเดิมแล้วทำให้โหวตไม่ได้
ครับ
ดูอาการแล้วเขายังจะ
ยึดแนวนี้ไหมคะ
ยึดแนวนี้ไหมฮะ
หรือจะไปใช้แนวที่คุณสาธิตเคยเสนอ <laughs> อืม
ผมไม่แน่ใจนะฮะ ไม่แน่ใจก็เมื่อวานผมก็อ่านข่าว อ่านจากข่าวก็เห็น ที่บ้านป่าลอยต่อก็เห็นท่าน พลเอกประวิตรได้บอกให้ลูกพรรคมาร่วมประชุมทุกคนอยู่
อืมบอกร่วมประชุมแต่ไม่ได้พูดถึงโหวตอืม
อืม อืม
อันนี้ไม่ได้พูดถึงแต่ว่า
อืม
เราเองก็ต้องติดตามต้อง ดูท่าทีอยู่เหมือนกันมันก็ยังไม่รู้อะไรชัดเจนครับ
อืมแต่อย่างข้อเสนอคุณสาธิตบอกว่าให้ผ่านไปตามกระบวนการแล้วก็ไปรอในขั้นตอนกกต.ตีกลับมาที่หาร100มันจะสวยกว่าหรือเปล่าแนวทางนี้เป็นไปได้ไหมหรือว่า
อืมอืม มันจบแล้วมันจบแล้ว
มันยากละอืม
มัน วันข้างหน้าไม่รู้มันอะไรจะเกิดขึ้นในขั้นตอนต่างๆนะครับมันเสียง
อ๋อมันเสี่ยงอืม ค่ะ มันเสี่ยงอ่ะงั้นเข้าใจละ
คำถามสุดท้ายครับคุณสุทินฮะคำถามสุดท้ายครับ
ครับผม
เกมที่เพื่อไทยเล่นเนี่ย คุณเห็นด้วยก็คงจะมีประมาณหนึ่งแต่สังคมในภาพใหญ่ๆที่เขาวิพากษ์วิจารณ์ก็เยอะนะ
ครับครับ
ระดับนำในพรรคเพื่อไทยนั่งประเมินกันแล้วเนี่ย เล่นเกมนี้ ได้คุ้มเสียไหมได้หรือเสียคุ้มกันไหม
ถ้าคิดความนิยมณขณะนี้เนี่ยคิดว่าก็อาจจะไม่คุ้ม นะครับแต่ว่าถ้าเวลามันผ่านไปเนี่ย
ค่ะ
แล้วในอนาคตข้างหน้าผมคิดว่าสังคมจะคิดได้ว่าเราทำถูกผมเรียนอย่างนี้คุณดนัยครับ
ครับ
สิ่งที่เรากังวลที่สุดคือ ประเทศไทยในระยะ10 กว่าปีมาเนี่ย เรามีการเลือกตั้งที่ลงทุนลงแรงเสร็จสมบูรณ์ไปจบประกาศผลเลือกตั้งเสร็จรายงานตัวที่สภาเสร็จก็ประกาศโมฆะดื้อๆนี่ตั้ง2 ครั้งนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
กกต.ประกาศให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะดื้อๆนี่2 ครั้งเลย
อืม
ผมก็โดนกับตัวเองทั้ง2 ครั้ง
ค่ะ
ครับ
อันนั้นคือแม้กฎหมายขนาดกฎหมายไม่มีช่องนะ
ครับ
ทีนี้ถ้ากฎหมายมันมีช่องว่างเนี่ยเราก็กลัวว่า ถ้าปล่อยให้การเลือกตั้งมันไปโดยมีช่องว่างให้คาใจกันอยู่เนี่ยประเดี๋ยวมีการร้องกันมาเรียนขึ้นมาก็อาจจะอาศัยช่องนั้นเนี่ยทำให้การเลือกตั้งมันล้มเหลวอีกได้เรา
อืม
ค่ะ
ไม่อยากให้มันเกิด
อืม
นะเรากังวลอย่างนี้มากครับ
โอเคโอเคแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะ
ครับครับ
ประเมินกันตามความเป็นจริงณขณะนี้
ครับครับยอมรับว่า
ความนิยมณขณะนี้มันไม่คุ้มหรอกมันเสียคนด่าเช็ดเลยแต่มีความเชื่อว่าระยะยาวเนี่ยคนจะเข้าใจใช่ไหม
เราทำแบบนี้ก็ไม่ค่อยดี ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ในระยะยาว
คนจะเข้าใจหรือคนลืม
ผมว่าเข้าใจมากกว่า
อื
<laughs>
แล้ว
ม
ไม่ใช่คนลืมนะ
เราก็ค่อยอธิบายไป
เออ
ดีกว่าเราจะไปกลับไปกลับมา
ค่ะ
อืมอืม
ดีเรากลับไปกลับมา
อืม
เรายืนอย่างนี้ฮะต้องยอมลงทุนนิดนึงครับ
ยอมลงทุนนิดเอาตัวเข้าแรกเปลืองตัวนิดนึงยอม
อ่า อืมแต่หวังผล
ก็ต้องเป็นอย่างนี้อยู่
โอ
ค่ะ
ถ้าเราไปรักษาเนื้อรักษาตัวมากจน
เค โอเค
เราคิดว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ให้มันเกิดแต่เรารักษาเนื้อรักษาตัวอย่างเดียวเนี่ย
โอเค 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 โอเค
อืม
ผมคิดว่าก็ไม่ดีครับ
โอเคโอเค
ค่ะอันนี้เพื่อผลระยะยาวที่คนจะเข้าใจ
ยุทธศาสตร์นี้กลยุทธ์นี้ ถูกนำเสนอโดยภูมิธรรมหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อก็คุยกันเป็นการระดมความเห็นกันทุกคน
มือการเมืองของพรรค อืมอืม
ก็ทุกคนในพรรค ฝ่ายยุทธศาสตร์ของพรรคก็ได้คุยกันลงตัวแบบนี้ครับ
โอเค
เห็นตรงกันของเพื่อไทย
โอเคเอา
รับทราบกันตามนี้
ขอบพระคุณมากครับคุณสุทิน
กราบขอบพระคุณนะคะ
ครับขอบพระคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
คุณสุทินคลังแสงนะคะประธานวิปฝ่ายค้านนะคะ
ครับเช่นกันครับ